โอ้ยสั่งมามวน แต่นอสั่งมามวนแต่นอเสียงพินนี่นอเสียงแคนนี่นอ โอ้ยมันสุขใจแสนเมื่อได้ฟังเสียงแคนไพนอเป่ามา เสียงพินเหมือนเป็นสัญญาตอนได้จากมาว่าอย่าลืมลูกหลาน อ้ายได้ฟังเสียงพิน เมื่อได้ยินเสียงแคนเหมือนได้อยู่แดนแคว้นถิ่นอิสาน ถึงจากมานานแสนนานยังคิดถึงน้องพลานบ้านอยู่วังโมง ถึงอ้ายสิอยู่เมืองหลวงยังคิดฮอดพุ่มพวงด้วยใจซื่อตรง ยามใดคิดถึงอนงจ้างสมัยอ่อนวงมาเป่าแคนกล่อมนอน จำเสียงพี่ได้ไหม จำเสียงอ้ายได้บ่เสียงไพนอสั่งมาดังวอนวอนเสียงนี้คือนักร้องพเนจรผู้เคยกล่อมน้องนอนจนฟ้าแจ้งจังปาง จังปางฟ้าแจ้งจังปางนอนกะสางเจ้าบ่นอนกะสางพี่ยังยอมนั่งเฝ้าต้นเจ้ากะไลยุ่งนั่งข้างมุงจนหุงข้าตาจนสับผู้หน้ามันขันสวงกันยามเศร้า ถึงอ้ายสิอยู่เมืองหลวงยังคิดฮอดพุ่มพวงด้วยใจซื่อตรง ยามใดคิดถึงอนงจ้างสมัยอ่อนวงมาเป่าแคนกล่อมนอน จำเสียงพี่ได้ไหม จำเสียงอ้ายได้บ่เสียงไพนอสั่งมาดังวอนวอนเสียงนี้คือนักร้องพเนจรผู้เคยกล่อมน้องนอนจนฟ้าแจ้งจังปาง จังปางฟ้าแจ้งจังปางนอนกะสางเจ้าบ่นอนกะสางพี่ยังยอมนั่งเฝ้าต้นเจ้ากะไลยุ่งนั่งข้างมุงจนหุงข้าตาจนสับผู้หน้ามันขันสวงกันยามเจ้า อือหือ ผ่านไปครับนักร้องพเนจรของอาจารย์ เขาเรียกว่าลุงแนบ ลุงแนบท่านก็ ไปแล้วไปสวรรค์ตั้งนานแล้ว แต่ที่อยู่ได้ก็คือผลงาน ผลงานยังอยู่ได้ยังสามารถที่จะ เขาเรียกอะไร มีการบันทึก พอบันทึกเสร็จปั๊บ ลูกหลานหรือญาติพี่น้องหรือหลายคนที่ได้ผลประโยชน์ก็สามารถที่จะเอา วิดีโอ เป็นวิดีโอก็ได้เป็นเพลงก็ได้เป็นหนังก็ได้เอามาเปิดต่อได้ มันคืออะไร ถ้าจะเปรียบเทียบถ้าจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอีกหนังสือเล่มนึงก็คือหมายความว่า มันเป็นการเพิ่มพูน เพิ่มพูน ประสิทธิภาพในการที่พี่น้อง หาเงินหาทองแหละครับพี่น้องครับ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมผู้หมวดอูครับถามอีกวันนี้ ทานข้าวหรือยัง อันนี้ซาลาเปา ตังเข้ากระเป๋าไหมอ่ะ สงสัยไหม ทำยังไงจะให้ตังมันไหลเข้ากระเป๋า <laughs> อันนี้ พ่อแม่ทุเรียนครับ ลูกเบลเลอร์เลย พี่น้องดูภูดิครับโอ้โห นี่ภูทุเรียน น่ากินครับ <laughs> เดี๋ยวว่ากันไปเอาล่ะ เราจะมาเพิ่มพูน การหาเงินหาทองได้ยังไง การเราจะเพิ่มพูนหาเงินหาทองเนี่ยเราต้องมีวิธีการไหมมีครับ ถ้าเราไม่มีวิธีการอยู่เฉยๆเลยเราจะจะเพิ่มเงินเพิ่มทองได้ไหมไม่ได้ครับ ต้องมีวิธี นอกจากมีวิธีแล้วก็วิธีทำด้วย ส่งกาแฟบอกผู้หมวดใช่ ชงแฟก็ได้ อืม เนี่ย กาแฟคอฟฟี่นายเนี่ย สามารถเพิ่มพูนเงินทองได้ไหมได้ครับ โดยการพวกเราบริโภคซ้ำ ซื้อซ้ำแล้ววันศุกร์ สตังค์ที่เราซื้อมาเนี่ยแต้มสะสมที่เราที่มาวันศุกร์เขาก็จะจ่ายคืนกับเรา ยิ่งวันนี้หลายๆคนโชคดี โชคดีอะไร ตอนเช้าวุ่นวายตอนบ่ายตื่นเต้นตอนเย็นชัยโยไม่ใช่เลยผู้หมวดใช่ครับสำหรับบุคคลที่โชคดี โชคดียังไง ใน indeemproject นี่เขาเพิ่มพูนการหาเงินทองโดยไงครับ รหัสสามตัวท้าย
รหัสของอินดีมมีเก้าตัว นะครับแต่มันไม่ซ้ำกัน แต่สามตัวท้ายใครจะโชคดี วันนี้เมื่อพี่น้อง บริโภค สินค้าไม่ว่าจะเป็นกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์ นี่ สกินแคร์ สกินแคร์มีหลายตัวนะครับมี night cream day cream แล้วก็มูส แล้วก็ตัวหยดมีหลายตัวนะครับ สกินแคร์หรืออาหารเสริมครับพี่น้องครับ นี่ เลขท้ายสามตัว ถ้าตรงกับรางวัลที่หนึ่ง L ปกติ ห้าหมื่น แอล พี เอฟ นะครับ เจ็ดหมื่น ถ้าจำไม่ผิด เนาะเอาละทีนี้ แล้วพวกเราจะเพิ่มพูนได้ยังไง ในการหาสตังค์ เพิ่มพูนเรามีวิธีคิด แล้วมีวิธีทำ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการลงมือทำ ผู้หมวดบอกส่งกาแฟซื่อๆมันมีรายได้แมนครับ พี่น้องเห็นไหมอะ ร้านกาแฟต่างๆที่เขาขายไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ภาคเหนืออีสานกลางลงใต้เขาเปิดร้านกาแฟเขาขายกาแฟ หรือพี่น้องแวะ ไปตามปั๊ม ปั๊มน้ำมันต่างๆเจออะไร ถ้าเป็นปตท.ก็อเมซอนใช่ไหม ถ้าเป็นบางจากก็อินทนินใช่ไหมเออแล้วแล้วแต่หลายๆที่ มีหลายที่อ่ะ ส่งกาแฟอะไรต่างติงกิ้ง อ้าวพี่น้องลองนึกดูนะ ปัจจุบันนี้ผมยกตัวอย่างอเมซอน อย่างต่ำเท่าไหร่ห้าสิบกว่าบาท แก้วหนึ่งมันมีหลายยี่ห้อ บางคนอยากกินอเมริกาโน่บางคนอยากกินเอสเปรสโซ่อยากกินนู่นกินนี่ก็คือแล้วแต่ใครอยากจะกินรสชาติ แล้วพี่น้องเวลาพี่น้องไปพี่น้องจ่ายสตังค์ไหมครับจ่าย คนได้สตังค์คือใคร ก็เจ้าของร้านอเมซอนที่ใช่แล้วคนที่รวยกว่าอเมซอนคือใครครับ เจ้าของใช่ไหมครับ คนที่มาขาย ขาย ขายเป็นพนักงานขายเนี่ย พนักงานขายก็เป็นลูกจ้างนะครับ คนที่รวยก็คือใครเจ้าของครับ เจ้าของแบรนด์เจ้าของลิขสิทธิ์ อย่างพี่น้องเข้าไปในเซเว่น คนที่รวยคือใครครับพนักงานขายเซเว่นบ่พนักงานเซเว่นบอครับไม่ใช่ เจ้าของเหนือขึ้นไปอีกคือใครครับ ซี พี เหมือนกัน กาแฟคอฟฟี่ไนน์เนี่ย ใครครับเป็นเจ้าของครับ พี่ๆน้องๆใช่ไหมครับ คุณยศ ผมหลายๆคน เป็นอะไรครับ เป็นเครือข่ายผู้บริโภค นี่ครับ indeem เขามีวิธีคิดเขามีวิธีการเสร็จให้อะไรครับ ให้พวกเรามีรายได้วันละสี่หมื่น วันละสี่หมื่นนะครับ พี่น้องสามารถทำตั้งแต่สี่ร้อยถึงสี่หมื่นได้ก็คือกระเป๋าใหญ่ ใน indeem project เพราะนั้นการที่พี่น้องกินกาแฟ กินแล้วมีรายได้เข้า พี่น้องจะกินกาแฟของตัวเองหรือว่าจะไปกินกาแฟคนอื่นครับ ผู้หมวดหนูไปหันมาหนีหนูไปนั่นบ่ได้หนูก็บ่ได้พกผ้าหนูสิได้ไง พกสิครับ ก็ซองหนึ่งก็ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวนะแป๊บนึง นี่ อันนี้แกะแล้วอันนี้ยังไม่แกะ ซองหนึ่งก็ประมาณ เจ็ด เจ็ดซองในกล่องหนึ่งเจ็ดซอง พี่น้องก็ใส่รถไปสิ ใส่กระเป๋าไปสิ พอไปถึงอ้าว มันไม่มองเสียบน้ำร้อนร้านค้าเยอะแยะเลย เซเว่นร้านค้าต่างๆเขามีที่เสียบน้ำร้อนพี่น้องก็ไปขอ น้ำร้อนเขาก็เสียบก็ชง เท่านี้พี่น้องก็สามารถที่จะ เพิ่มรายได้ให้กับตัวเองการเพิ่มรายได้ตัวเองทำไงครับ เอาง่ายๆเลย การเพิ่มง่ายๆก็คือ อย่างง่ายที่คนชาวทุกคนสามารถทำได้ก็คือ อุดรูรั่วครับ อุดรูรั่วก็คือหมายความว่าปกติมันจะรั่วใช่ไหม ปกติพี่น้องทานทานกาแฟใช่ไหมพี่น้องขับรถขับลาไปต่างจังหวัดไปเจอเสร็จปั๊บโอ้ เกิดอาการง่วงจากการกินกาแฟเจอปั๊มแวะซื้อ พี่น้องก็เปลี่ยนวิธีดิ แวะเหมือนกัน แต่เอากาแฟของพวกเรานะ ไปซื้อซองเขาไม่กี่บาทก็ได้น้ำร้อนเขาไม่กี่บาทขอเขาก็ได้แต่ก็ เติมกาแฟตัวเอง แค่นี้ก็เป็นการอุดรูรั่ว เงินทองพี่น้องก็ไม่ไหล ออกไปแต่เงินทองพี่น้องก็จะไหลเข้า เหมือนซาลาเปาที่ผมถือมาหรือเปล่า <laughs> มันเกี่ยวอย่างกับผู้หมวดกับซาลาเปา <laughs> เอาล่ะครับพี่น้องครับ การเพิ่มพูนการหาสตังค์ เราก็ต้องมี เขาเรียกว่ามีโค้ชมีที่ปรึกษาที่ประสบความสำเร็จ นะครับคุณยศตอนนี้รู้สึกเป็นหกสิบสี่ล้านแล้วมั้งครับ นะ เดือนละล้าน ก็ทำมาสี่ปีแล้วปีนี้จะปีที่ห้า เพราะฉะนั้นครับพี่น้องการเพิ่มพูน การหาสตังค์เนี่ย ใน indeem project เขามีให้ อยากจะได้พี่น้องที่เข้ามาดูตอนนี้หรือเข้ามาดูย้อนหลังที่กดไลค์กดแชร์ก็ไปถามคนที่เขากดไลค์กดแชร์ให้นั่นแหละ เขาจะมีวิธีการเขาจะมีแนวทางเขาจะพาทำจับมือเราท่านทำว่าทำยังไงจะได้วันละสี่ร้อยถึงวันละห้าพันสอง วันละสี่ร้อยถึงวันละสี่หมื่นเขามีอยู่ที่ indeem ครับวันนี้ผมผู้หมวดอูก็ ให้หลายๆท่าน จงโชคดี มีเงินล้าน จะอยู่ในบ้านหรือออกจากบ้านให้เงินล้านไหลเข้ากระเป๋าทุกๆท่านทุกๆคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>